ดีค่ะ
ค่ะ
แต่งไปงานหยังค่ะ
เอาไปงานบวชค่ะเอาบุญค่ะ
ป้า พี่น้องเป็นจังบุญวาสนามาในบวชลูกบวชเต้า
จ้า
บวชลูกจีค่ะ
บ่เดี๋ยว
เอา บวชผัวจี
หัวกับบอได้บวช
เอาลูกก็ว่าได้บวชผัวก็ว่าได้บวชบวชอีหยังขนาด
เนอะ เอาบวชบักอื้อเนี่ย
อ่า
อาจจะเป็นเศรษฐีฉันบวชบักอื้อฉันก็สามารถจ้างหมอลำไปได้นะคะ
เออแล้วถ้ามีเศรษฐีสิทธิ์
ก็เอาแต่งหน้าซะค่ะ
เชิญนั่งค่ะ
นั่งใส่ค่ะ
นั่งนี่แหละค่ะ
โอ้ยไม่ให้ฉันนั่งเจ็บเถอะค่ะ
นี่แหละเก็บเกียบอย่างนี้แหละค่ะ
โอ้ยน้องหาขวามึงเอ้ยมันคือบ้าเก้าอี้ขึ้นมา
เอามาเสกกูเบรกมาแต่ใช่พุ่มพุนตี
นั่งโลดเตีย
เออนั่งอะไร
โอ้ยมาลงทุนมาแม่มึงเอ้ยว้าย
เออ ไม่อย่างนี้
ว้าย โอ้ยสันดานเอ้ยนั่งทับหำเจ้าของ
โอ๊ย นั่งลง
เป็นเงาละเลือดถอดให้กับจังว่า
เดี๋ยว
ยังก่อน
ผู้ใดหัวคือหัวดังเถีย
เอ้ยนี่ละ หัวเขาอาจ้างมาเบิ่งกระดอกเฮ้ย เอาไปเห็ดรถค่ะแล้วเร็วจัง
นั่ง นั่งลง
จ้า
เช็คเบ้าหน้าก่อนนะคะ
เช็คเผาหนาค่ะเช็ครถ
โอ้ยหน้าแห้งแห้งค่ะแบบนี้ต้องลงน้ำแร่ค่ะ
ว้าย ลงน้ำแร่
ถูกต้อง
ว้ายหลุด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 ลงน้ำแร่มันเป็นการขั้นต้นนะคะในการแต่งหน้าน้ำแร่
ค่ะ ขั้นแรกต้องลงน้ำแร่ค่ะ
มา เอา อาจารย์เสริมสวย
ค่ะ
ก็มาลงน้ำแร่
ก็นี่แหละค่ะน้ำแร่นิยมไทยค่ะข้าวหอมพิเศษ40 ดีกรี
โอ้ย อันเอามาเล่นจังสี่กูว่าเสียดายแป้งผู้เพิ่นทำแท้เนาะ ลงได้อีหลีติค่ะ
ลงได้ค่ะ
เอาลงได้กะลงสละ
โอเคค่ะ
โอ้ยน้ำแร่รุ่นนี้เป่าเราสิบ่หงายทวนโหลดตี เฮ้ยเห็ดไปทวนเราทางเสริมสวยบ้านนี่ก็ได้อันช้างเสริมสวย โทษหลายๆค่ะลืมข้าว
อืม
แต่งหน้าอีฉันนี่ยากบอกฮะ
อืม
อ้าว อีห้าปอดทางเถื่อนมึงนี่แหมว่ากันอยู่ดีๆจะได้เป็นเกิดบานเนี่ย โอ้ยยากกะว่ายากบ่ยากกะว่าบ่ยากถ้ากันตัวไม่ได้แมนบ่ อดีตจะมาฮือฮือฮือขึ้นไปหัวน้ำพอมันนี่ละตี
บ่ยากค่ะบ่ยากเลยค่ะ
เอ อกะทำนั่นตัวเนาะ
บ่สออีกเนาะ
บ่ ว่าแม่นคนมักสอจอรอกติแหลก
บ่สอแท้นะ
บ่ ว้ายผู้ใดปิดไฟบัว หนากระเทยทั้งแหล่ๆนะเปิดเช็คนะเนี่ย อาจารย์เสริมสวย โอ้ยประทานโทษหลายๆค่ะแต่งหน้าอีฉันนี่แพงบอกค่ะ เอ้ย อีห่านี่มันเป็นบ้าอีหลีที่สัว แพงแต่ว่าแพงเนี่ยเป็นอย่างห่วย
เออ บ่แพง
บ่แพง
มึงสอนอย่างก็เลิกกันเดียแท้
อ้าว ถ้าเพชรบัวมา20 บาทมึงแต่ง60กันเลยสิเด็ดแต่งเดี๋ยวเนี่ย
มึงเห็นว่าห้องน้ำอยู่หลังห้านติหนู
เออสองห้องส่วนเต็มห้อง
ห้องน้ำอยู่พูนนะคะกันยางอีกไก่นะคะ
เนี่ย ว้ายมาอยู่ไกลแถวสางของน้ำมานะ
ซอยอีกบ่
บ้า
บ่ซอยแท้ไหมบ่
ฝ้า จ้า ฝ้าแต่งกันเปียงอุ้ยฉันคิดนักผัวได้เลยเนี่ยมาเผาบ้านมาสองหมื่นแล้วมันก็ผัวฉันกระดอกกระเดียแท้พี่นึกเนี่ยอันช้างเสริมสวย
ต่อโพดต่อโพด ต่อโพดเบื้องหน้าเบื้องหลัง หนู หนู อ้าวไม่หนูให้เขาตายนะสิพี่น้อง พี่น้องขา ทางใช้ผู้มาหนูเขาว่าท่านมีคนตายต้องเฝ้าจุดตะโพกน้ำทาง มา ส่งทางมันจะข้าวก่อนค่ะ ไปมองดีสีสุขเด้อหนูเอ้ยอย่าห่วงย่ายอย่างเด้อ
โอ้ย วัยรุ่นยิงกัน
ผู้ใดยิ่งกัน
เสียงวัยรุ่นยิงกันอยู่ใส่
บ่มีคนยิ่งกันดอกค่ะ
เอาเสียงยังมาลงโปงปังสนะ
อาคุณจะโทรส่งทางมึง
โอ้ยสกาเลย คนมาตายบ้านแม่มาพัดชุดตะโพกไรตี
โอ๊ยเอาไม่ยังอีกล่ะ หนูไม่ยังล่ะ เอา โหอยากออกมาอีก
แม่เมื่อผู้ใดปล่อยควายขึ้นห้าน